สวัสดีค่ะ ตอน 4 ทุ่มนะคะ <coughs> ตี๋น้อยเขาไปนอนกับพ่อเขานะคะ สวัสดีพี่น้องบ้านเฮาทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดี FC นะคะ แล้วก็สวัสดีแอดมินทุกๆท่านนะคะไผเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตี๋มายด์โนเวย์แหน่เด้อค่ะ กับตี๋น้อยสายฝออ่ะไปค่ะพี่น้องไปย่างเล่นกันเนาะ นอนบ่หลับค่ะ <laughs> ไปค่ะทุกคน ครึมๆมานะคะ เดี๋ยวตี๋มายสิพาย่างเล่นจัก <coughs> น้อยๆนะคะ คลิปนี้ขอสัก 10 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> อากาศบ่ดีเป็นหวัดนะคะทุกคน <coughs> ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาย่างลงไปข้างล่างกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ย่างเล่นค่ะ เจ้าของบ้านเขาเจ้าก็เร่งเฮ็ดบ้านให้มันเสร็จนะคะ เขาเจ้าเร่งให้เฮ็ดบ้านให้มันเสร็จ เพราะว่าจะให้มันทันวันจันทร์ แต่ว่าข้างในอาจจะเสร็จนะคะ แต่ว่าข้างนอกเนี่ยเขาเจ้าสิเก็บให้ทีหลังนะคะ เขาเจ้าบอกนะคะ เพิ่นก็ดีเนาะ เพิ่นว่าตี๋มายนะคะบ่ได้เฮ็ดงานช่วงนี้ เพิ่นก็เลยบ่เอาค่าน้ำ เพิ่นก็เลยบ่เอาค่าไฟนำนะคะ ทุกคน รวมเบ็ดเสร็จค่าห้องถือว่าถูกมากเลยนะคะ แล้วก็ตี๋มายก็ถือว่าโชคดีนะ เจอเจ้าของบ้านใจดีนะคะ ตี๋มายก็สิดูแลบ้านเขาให้มันดีนะคะ ทุกคน ส่ำกับเพิ่นใจดีกับเฮาเนาะ <coughs> หาบ่ได้เด้พี่น้องนะคะ เจ้าของบ้านใจดีแบบนี้หายากนะคะ ก็สู้ต่อไปค่ะพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย ขอประทานโทษหลายๆค่ะ โอ้ย เป็นหวัดเป็นไอแล้วพี่น้องเด้อ ข่อยก็ได้ขอประทานโทษเด้อค่ะ อันนี้ 4 ทุ่มเด้อค่ะเด้อ 4 ทุ่มนอร์เวย์นะคะ แดดออกตอน 4 ทุ่มนะคะ ช่วงตอนเช้าๆนี่ฝนตกนะคะ ฝนลิ่นๆนะคะ แล้วก็หมู่ก็พาไปส่งเอกสารนะคะ มันจะมีสัญญาเช่าบ้านนะคะ ที่หน่วยงานเขาจัดการให้เนาะ ตี๋มายก็เอาไปส่งแล้วนะคะ แล้วตี๋มายก็ย้ายที่อยู่อิหยังเรียบร้อยนะคะ เมื่อวานก็ไปเซ็นค่ะ เซ็นชื่อนะคะ เจ้าของบ้านเขาเจ้าก็โทรมาเนาะ ให้ตี๋มายไปลงนามลงหยังนะคะ เซ็นสัญญานะคะ การเช่าอยู่เนาะค่ะทุกคนเนาะ ตี๋มายกับลูกก็ไปอยู่ที่อยู่ใหม่นะคะทุกคน อันใดก็แรกๆมันก็ยังบ่เข้าที่เข้าทางนะคะ เพราะว่าก็บ่อยากกวนนะคะหมู่ฝรั่งดอกนะคะหมู่ฝรั่งเขาเจ้าก็กลับมาจากเฟเรียตั้งแต่มื้อวานนี่เนาะมื้อนี้เขาเจ้าก็เลยโทรมา เธอเขาก็เลยถามว่าเธอบ่ต้องเกรงใจนะเดี๋ยวฉันขับรถไปให้อะไรประมาณนี้แหละนะคะ นางก็เลยพาขับรถไปแล้วก็พาไปเบิ่งของอีกแล้ว <laughs> นะคะนางพามักไปเบิ่งของนะคะ <laughs> เพิ่นก็สิบ่อยากให้เราเครียดหั้นน่ะพี่น้องนะคะ ถามว่าเครียดไหมก็เครียดนะคะทุกคนมันก็มีเครียดอยู่มันก็หลายเรื่องน่ะ <laughs> ตี๋มายก็เคยออกไปอยู่กับลูกแล้วแหละนะคะก็อยู่ได้ประมาณอันนั้นเขาก็มาให้เรากลับมาเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่า <laughs> มันก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยเราออกมานี่เราก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่อีกนะคะทุกคนเราก็คาดหวังเกินไปนะคะมันก็เลยผิดหวังแล้วก็บ้านหลังนี้ก็คงสิบ่แม่นที่ของตี๋มายนะคะก็เลยบ่ได้นะคะแต่ว่าตี๋มายก็ขนของแล้วล่ะค่ะไปไว้ห้องเก็บของเนาะค่ะเนาะแต่บ่ยากดอกค่ะเก็บแล้วก็ใส่รถใส่หยังเข้าไปนะคะทุกคนตี๋มายก็แพ็คของแพ็คหยังแล้วแหละก็เตรียมยกเตรียมหยังนะคะเพราะว่าก็ต้องเอาจานเอาหยังเข้าเอาของไปขนไว้ก่อนแล้วเราค่อยมาจัดทีหลังอะเนาะประมาณนั้นนะคะเสื้อผ้าหน้าแพรแล้วของอะไรที่มันหนักๆก็ค่อยเอามาขนเอาทีหลังนะคะแล้ว2อาทิตย์แรกตี๋มายสิเป็นคนดูแลลูกก่อนนะคะ2อาทิตย์หลังก็ให้เขาดูแลนะคะหรือเขาจะดูแลก่อนก็ได้นะคะก็เบิ่งต่อไปว่ามันสิเป็นอย่างคือตี๋มายว่าบ่แรกๆเขาอาจจะสนใจลูกอยู่นั่นแหละนะคะพอเขาเริ่มจะมีผู้หญิงผู้หยังหรือว่าเริ่มจะมีผู้หญิงเข้ามาอยู่มันก็ต้องธรรมดาแหละพี่น้องเนาะจะว่ากันไปนะคะโอ้เพิ่นตกปลานะคะทุกคนเด็กหนุ่มเขามาตกปลานะคะไม่หนุ่มนะคะแก่แล้วแหละแกตกปลานะคะนี่นะคะผู้ชายตกปลานะคะทุกคนโอ้ได้ไหมไม่ได้นะคะปลาก็เยอะอยู่นะช่วงนี้เริ่มจะเยอะแล้วปลานะคะ Hi. <laughs> Hello. ปลานะคะทุกคน อากาศก็นี่นะคะ 4 ทุ่มนะคะ 4 ทุ่มยังอันนั้นอยู่พี่น้อง เบิ่งดูล่ะ พระอาทิตย์นะคะ มันเพิ่งจะเริ่มจะมีแดดนี่แหละค่ะ เริ่มมีแดดมาประมาณ 3 ทุ่มนี่แหละ ตี๋มายก็เลยเห็นว่า โอ้ ท้องฟ้ามันงามดีนะคะ ก็เลยออกมาถ่ายคลิปให้หมู่เจ้า ให้พี่น้องป้องปายทั้งหลายได้เบิ่ง ให้ FC ทุกท่านได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แอดมินนำค่ะ อากาศดีค่ะทุกคน อากาศดีค่ะ บ่หนาว บ่ร้อน พอดีเลยค่ะนะ สำหรับตี๋มายนะ พอดีนะคะ เพราะว่ามันก็เอาๆ เนาะ เห็ดมันก็เริ่มสิออกแล้วแหละพี่น้องนะคะ ก็ประมาณเดือนหน้าเดือนในก็แม่นแล้วค่ะ นะคะ เฮาก็มีความใช้ชีวิต มีความสุขในแบบของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ต้องไปคิดอีหยังหลายดอก โอ้ ปลากระโดดตะกี้นี่ทุกคนนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน โอ้ย งามแฮงนะคะ นะคะ นี่นะคะทุกคน ก็มีผู้ชายตกปลาอยู่หนึ่งคนนะคะ ก็พูดถึงอะนะ ถ้าสมมุติว่าแถวเนี่ยเขาเจ้าให้เช่าก็เป็นตาเช่าอยู่เด้พี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็อากาศดี รับลมดีนะคะพี่น้องค่ะ นะคะ บรรยากาศก็ดีอะ ข้างบนที่ตี๋มายจะไปอยู่อากาศก็ดีคือกัน วิวก็สวยพี่น้องนะคะ เพื่อนสี่ขาก็หลายนะคะ แพะแกะก็หลายพี่น้องเอ้ยนะคะ โอเคเนาะค่ะเนาะ ตี๋มายก็สิขึ้นบ้านแล้วค่ะนะคะ ลูกชายก็ขอไปนอนนำพ่อก็แล้วแต่เพิ่นนะคะ เพิ่นอยากไปนอนนำไผก็ได้เบิดทุกคนแหละค่ะนะคะ เออ ลูกเฮาพี่น้อง ว่าแต่ว่าเขามีความสุขนะคะ เฮาก็บ่ได้ว่าบังคับเขามานอน แต่เฮาอยู่กับเฮาเด้อพี่น้องเนาะ เออ ลูกมันก็ต้องการทั้งพ่อทั้งแม่นั่นแหละ เฮาบ่ต้องไปคิดว่าเขาสิฮักไผหลายนะคะ คนเป็นแม่น่ะเฮ็ดได้เพื่อลูกทุกอย่างนั่นแหละนะคะ ฝรั่งเขาก็เลี้ยงลูกดีค่ะ บางคนนะ บางคนก็บ่ค่อยสนใจหรอกนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าพ่อตี๋น้อยเขาก็เลี้ยงลูกเขาดีอยู่ อันนี้ข้อยก็ชื่นชมอยู่พี่น้องนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ตี๋มายก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรง เจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็มีความสุขในหน้าที่การงานทุกมื้อทุกเว็นเด้อพี่น้องเด้อ ตื่นเป็นสุขทุกข์ไม่มี เงินไหลกองทองไหลมา มีแต่เงิน มีแต่โชคลาภ มั่งคั่งมั่งมี ไม่อดไม่อยากนะคะ ไม่เจ็บไม่จน ให้ร่ำให้รวย ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน คิดหยังหวังหยังก็ให้สมความปรารถนาเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็หลับฝันดี ตื่นขึ้นมาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ตี๋มายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ราตรีสวัสดิ์เด้อค่ะนะคะ สู้ๆ นะคะทุกคนนะคะ